ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้มีรถกระบะเข้าใหม่นะครับราคาประหยัดนะครับผมแสนต้นๆนะครับข้างหน้าของเรานะครับเป็น Isuzu Dmax นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว SLX นะครับผมเป็น Go Series นะครับปี 2008 เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับใครหาไว้ใช้งานเดี๋ยวผมพามาชมพร้อมๆกันนะครับ ไปชมรอบคันกันก่อนนะครับ Go Series นะครับเป็นเครื่อง 2.5 เข้ามาเร็วนะครับ เกียร์ธรรมดา ภายนอกดูแล้วก็สวยครับผมสีสวยครับก็จะมีรอยขีดขูดบ้างนะครับผม ภายในนะครับสภาพดีนะครับกระจกไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้าครับผม ขับดีมากนะครับคันนี้เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผม ปี 2008 นะครับ ผมสตาร์ทให้ ครับผม ครับพอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับก็เดี๋ยวจะมีเวลาก็จะทำความสะอาดล้างดูดฝุ่นนะครับผม ครับ ให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ นี่นะครับ แม็กเป็นแม็กขอบ15นะครับรถ เป็นโหลดเตี้ยมานะครับยังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ ครับ คือจะ ใช้ทรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะยกขึ้นก็ เดิมก็ได้ครับง่ายๆครับราคาไม่แพงนะครับ ถ้ายกขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ครับ ภาษีนะครับ เครื่อง ฝากระโปรงเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับผม ครับเครื่องดีเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์นะครับผมอยู่200,000นะครับผม ครับ ครับก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับในราคาแสนต้นๆ ท่านที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ผมขายตัดนะครับที่ 119,000 บาทนะครับผม ท่านที่สนใจก็ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับครับ วันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ